ที่พักที่นี่เขาดีมากๆเลยนะคะ อากาศดีมากแล้วก็ต้นไม้เยอะมากๆเลย จะบอกว่าใครที่อยากมาแบบเป็น private pool villa นะคะ ฝนแนะนำที่นี่เลย The X สิบ นะคะ อากาศดีมากๆ หน้าหนาวใครยังไม่ได้มีแผนไปไหนนะคะ แนะนำเลย อันนี้เราจะมาที่ Nordic Tent นะคะ บรรยากาศจะเป็น feel นี้เลย ดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้สำหรับคนรักกาแฟที่นี่เขามีที่ดริปกาแฟให้ด้วย โอเค วันนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะดริปกาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำเขาก็จะกั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือห้องอาบน้ำค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ว้าว ข้างหลังจะเป็นพูลวิลล่าค่ะทุกคน นี่คือที่นอนวันนี้ของเรานะคะ บรรยากาศของห้อง Nordic Tent นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถมา นั่งชิลๆบรรยากาศข้างนอกแบบ outdoor แบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นพูลวิลล่าที่น่ารักมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีค่ะ เงียบสงบ มีความเป็น private ด้วย ฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะ ใครมาช่วงหน้าหนาวแนะนำว่าต้องชิลมากๆเลย เพราะที่เนี่ยเขามีบ้านหลากหลายสไตล์มากๆนะคะ ใครที่ชอบความเป็น private แล้วก็พูลวิลล่าฝนแนะนำเลยค่ะที่นี่นะคะ The X สิบ Private Pool Villa ของเขาใหญ่ค่ะ ที่ตอบโจทย์ของคนที่อยากพาแบบ Family มาหรือว่าพาคู่รักมาหรือว่าพาเพื่อนๆมาก็ได้เดอะแก๊งนะคะ ที่นี่น่ารักสงบแล้วก็ห้อมล้อมไปด้วยป่าเขา ชอบมากๆเลยค่ะ